นะครับวันนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่า สมัย นะกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย มาชมความงาม นะครับอารยธรรม ที่เก่าแก่ ของชาวไทย วัดนี้นะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะ นะครับมีพระองค์ใหญ่ สวยงามนะครับ เป็นมรดกโลก ที่เราอนุรักษ์ไว้ให้ คนรุ่นหลังได้ชม เดินทางมาชมพระนอนนะครับวัด ใหม่ชัยมงคลจังหวัด พระนครศรีอยุธยา สาธุ รถ สมัยเก่าแก่ คันนี้ไปตลาดน้ำก็บอก ไปแล้วครับ ไป เที่ยวกรุงศรีอยุธยาตอนนี้เราเดินทางมาเที่ยว เมืองพระนครศรีอยุธยานะครับบรรยากาศก็มีรถตุ๊กๆด้วย มีเจดีย์ใหญ่ นะครับเขาเรียกว่าวงเวียนเดี๋ยวเราจะ ไปตามวงเวียนแล้วก็ไปทางโน้น
แม่ไฟชาร์จแม่
วันนี้เราเดินทางเที่ยวรอบเมืองพระนครศรีอยุธยา ภาพอย่างนี้หายากนะครับเนี่ยบรรยากาศ ครับ ตลาดน้ำ อยุธยา ไปนู้น เราเดินทางมาถึงตลาดน้ำนะครับ อยุธยา บรรยากาศ ขายของ แม่ค้า วันนี้มาถวายผ้าห่มนะครับ ตัวแทน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า วัดใหม่ชัยมงคล ใหม่ชัยมงคล สาธุ ทำบุญช่วยกัน บุญกุศลหนุนนำ วันนี้โอกาสดีนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดีความสุขความเจริญสาธุสาธุ สาธุ
ค่อยๆลงนะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะติคันตีสังโฆ ปะทิชานุตุ มะยังพันตีอิมังวัฏถังสปะริวารัง พุทธัสสะปูชะ ทัฏฐายะสังฆัสสะ พุทธยาเทมะสาธุโนพันเต อายังอิมินา วัฏเทนะ พุทธัสสะปูชา อัมหากันจีวะ มาตาปิตุ อาทีนตัง ปิยชนานาตังทีขะ รัตตังหิตายะสุขายะ สังฆตะตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบ ถวายผ้าผืนนี้พร้อมกับบริวารแก่สงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ของการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยผ้าผืนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็น ประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ไข่
เข้ามาข้างในเลยครับใส่รองเท้าเข้ามาได้นะครับ
ใส่รองเท้าไปได้นะคะเนาะ
ขโมยโทรศัพท์ลง
ก็ถ่ายไว้ลูกทำบุญเนาะ
ใส่รองเท้ามาเลย
วันนี้มาถวายผ้าห่มนะครับ ตัวแทน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า วัดใหม่ชัยมงคล ใหม่ชัยมงคล สาธุ ทำบุญช่วยกัน บุญกุศลหนุนนำ วันนี้โอกาสดีนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดีความสุขความเจริญสาธุสาธุ สาธุ
ค่อยๆลงนะ